ตัวข้า ช้างไม่กริ่งเกรงชักคอรหา นินทาบาป เมเจ้านนทุกช่างยามยา ปากเก่งกล้า ที่เราแปลงจำแลงมา ครั้งนี้เล่า เพราะประสงค์ให้ตัวเจ้า ฆ่าตนเอง ใช่จะนึกครั่นหรือหวั่นเกรงก็หาไม่ เอาเถิดเมื่อเจ้าตายไป เราขอให้ไปก่อเกิด ถือกำเนิดเป็นโจมอสุรี ผู้มีฤทธิ์ ให้แสนเก่งกล้า มีอาญาสิทธิ์ครองลงกา อาณาจักร ให้เจ้ามีถึงสิบพัด ยี่สิบกร จะดำดินด้นเดินเหินอัมพรสารพัด ทำได้สิ้น ส่วนตัวเราจะอวตารเป็นมนุษย์เดินดินมี เพียงสองกร ถืออาวุธแต่เพียงสอนคู่หัตถา จะตามสังหารเจ้าให้สิ้นชีวาทุกชาติไปเออเออนี่ละเทพเจ้าองค์นารายณ์ เราก็ขออาฆาตมากมายจองเวรไว้ให้ชาติหน้า เราจะทำให้ท่านต้องโศกา เพียงเลือดตาแทบกระเด็น ต้องเร่ร่อนร้อนลำเค็ญแสนฝืดเคือง คนทั้งแม่ พลัดทั้งเมืองพรากทั้งเมียรัก ขอคำอธิษฐานสองเราจงประจักษ์จริงด้วยกัน
เมื่อ เมื่อนั้น องค์พระนารายณ์เอ่ย ทรงเตรียมทหารเอ่ยพระที่วันนนทุกกุมพันเอ่ยมรณา
องค์พระนารายณ์อวตารจึงอวยพร ให้ศิษยานุศิษย์พระครู เลี้ยงจงมีความสุข มั่งมีเกษมสันต์ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะแสดงศิษยานุศิษย์ของพระครูเลี้ยงครับ